อุปกรณ์ตัวนี้เราจะเรียกว่าฟิวส์ก้ามปูนะครับผม ฟิวส์ก้ามปูจะมีขนาด 30 แอมป์ 60 แอมป์ และก็ 100 แอมป์นะครับผม เป็นอุปกรณ์ตัดกระแสไฟเกินนะครับผม ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะใช้สำหรับคัทเอาท์นะครับผม ขั้นตอนก็คือเราจะคลายน็อตที่คัทเอาท์ออกมานะครับผม จากนั้นใส่ฟิวส์ไว้แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ใส่ทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตครับผม โดยจะขันน็อตให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ฟิวส์หลวมนะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ การติดตั้งฟิวส์นะครับ